สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีธนูนะคะ มาเปิดไพ่ ในหัวข้อที่ว่าความในใจเป็นหมื่นล้านคำนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ เราไปดูที่พลังงานของเขาคนนี้กันเลย การทำนายอาจจะมีคำพูดหรือพลังงานลบที่ไม่ดีต่อใจเนาะ ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ให้รับเฉพาะพลังงานบวกจ้า มาดูที่ตัวตนของเขากันเลยนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง The Moon The Moon เขาคนนี้อาจจะเป็นคนราศี มีนก็ได้นะคะ เป็นคนซีเรียส เป็นคนเครียด เป็นคนขี้กังวล หรือตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องกังวลอยู่ก็ได้นะ คนคนนี้ อาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนเป็นคนใจใหญ่ เป็นคนใจกว้าง สองดาบ ตอนนี้เขามีความลังเลใจกับอะไรสักอย่าง หรือไม่แน่ใจกับอะไรสักอย่างอยู่นะคะ โอเค เข้ามาชัดเจน ลังเลใจอะไร มีหลายคนเข้ามาให้เลือกนี่เอง มีหลายคนเข้ามาให้เขาเลือก อืม ไม่รู้จะเลือกใครนะคะ ก็เลยกังวลนะคะ ไม่รู้จะเลือกใคร คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ดีนะ พระราชาถือ ถ้วย เขาเป็นคนรักตัวเองมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะ แต่เขา เขาก็เครียดแหละ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองอยู่เหมือนกัน เจ็ดดาบ ความสัมพันธ์ซับซ้อน มีความรักนะคะ แน่นอนอยู่แล้วมีคนมาให้เลือกก็อาจจะสับรางไม่ค่อยถูก อาจจะสับรางไม่ค่อยถูกนะ มีความเครียดด้วยในการสับรางนี้นะคะ มีความอิรุงตุงนางปวดหัว อ่า หมดแรงนะคะ รู้สึกช่วงนี้ปวดหัวหมดแรง มันชัดเจนเลย นะคะ คนที่มีใครมือที่สอง มือที่สาม ลูกใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามเข้ามา มันไม่มีความสุขหรอกค่ะ มันมักจะได้มาคู่กับใบ เก้าดาบ หรือไม่ก็สิบดาบ The Moon นะคะ ชอบได้มาแบบนี้เสมอ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเขา Justice มีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น มีความไม่เท่าเทียม เขาให้ความไม่เท่าเทียมกับคนที่ เขากำลังมีความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่า สองเหรียญ สองเหรียญสองจิตสองใจนะคะ หรือการวนเวียน อาจจะวนเวียนทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่ คนดิวเก่าคนดิวใหม่นะ มีเยอะแยะมากมาย The Lover เรื่องของโลกใบที่สองใบที่สามชัดเจนนะคะ มาพร้อม The Lover เขาชอบใช้คำพูดว่ารักพร่ำเพรื่อ กระจายไปหลายคนมากมายนะคะ ก็คือเป็นนิสัยของคนเจ้าชู้ชัดเจนนะคะ คนคนนี้คือนิสัยเจ้าชู้ชัดเจนเลย แต่ยังไงก็ตามนะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับคนที่คุณดิวด้วยก็ได้นะคะ คุณราศีธนู มาดูความในใจนะคะ หมื่นล้านคำที่เขา อยากจะบอกกับคุณราศีตุล สิบดาบ เขาอยากจะบอกว่าเขารู้สึกหมดแรงนะคะ หาทางออกไม่เจอ เครียด อ่ะ จริงด้วย The Hangman ขึ้นมาคู่กัน ถูกผูกมัดด้วยสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละค่ะ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา สิ่งที่เขากระทำขึ้นมา ผูกมัดเขาไว้ พระราชาถือเหรียญ เขาอยากจะหนี เขาอยากจะหันหน้าหนีจากปัญหานี้ เอ่อ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ เขาอยากจะพักนะคะ เขาอยากจะบอกเขาอยากจะพักความสัมพันธ์ มันคือสิ่งที่เขาแก้ ผูกปมขึ้นมา ไม่รู้เขาจะ ไม่รู้ว่าเขาจะพักได้นานแค่ไหน อืม แต่ถ้วยเขาอยากจะเดินหนีไปอ่ะ เขาอยากจะตัดขาดจากทุกอย่าง โอ้ยเนาะ สร้างขึ้นมาเอง Judgment นะคะ คำพิพากษา มันเกิดจากการกระทำของเขานะคะ สิ่งที่เขาได้ เออ พระราชินีถือดาบ เขาได้ เขาได้รับบทลงโทษแน่นอน นะคะ ได้รับบทลงโทษแน่นอน จากผู้หญิงหรือผู้ชายทั้งหลาย ที่เขากำลังไปหว่านเสน่ห์เอาไว้ เขาจะได้รับบทลงโทษ เก้าถ้วย เก้าถ้วย มีเขาอยากจะสารภาพแหละว่าเขามีความสัมพันธ์กับหลายคน อืม The Moon เครียดนะ เขาเครียด นี่คือผลแห่งกรรมที่เขาควรจะได้รับแล้วนะคะ สำหรับคนคนนี้ มันกำลังตอบสนองเขานะคะ น่าจะมีหนึ่งในบรรดาของความสัมพันธ์ที่จะไม่ยอมจบเรื่องง่ายๆ แล้วก็จะไม่ยอมจะเอาเรื่องนะคะ จะเอาเรื่องจะทำให้เกิดเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต ก็ ไม่แปลกใจที่เขาจะเครียดเนาะ นะคะ The Hierophant เขาอาจจะต้องไปพึ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวนะคะ เขาอยากจะไปบนบานศาลกล่าวแหละ หรืออยากจะหนีไปบวช บวชชีพราหมณ์ บวชพระ บวชอะไรก็ได้นะคะ เพื่อจะล้างบาปในครั้งนี้นะคะ เพื่อจะล้างบาปในครั้งนี้ The Empress สิ่งที่เขาอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง เขาอาจจะไปทำใครท้องขึ้นมาก็ได้นะ อ่ะ เขาหรือเขาจะใช้คำพูดว่าคุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุด คุณคือผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์กับคุณก็ได้ สำหรับคู่รักบางคน สองเหรียญ เขาจะไม่ได้ไปไกลจากคุณนะคะ เขา เหมือนอยากจะไปอ่ะ แต่สุดท้ายเขาก็จะยังวนเวียนนะคะ สองเหรียญยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ วนเวียนแบบมีความสุขไหม ไม่ได้มีความสุข เพราะเขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่เขาก่อขึ้นได้นะคะ คนคนนี้เจ้าชู้มาก เจ้าชู้มากถึงมากที่สุด แล้วก็จะต้องมารับผลกรรมกับคำว่ารักที่เขาใช้พร่ำเพรื่อกับหลายๆคน ถึงแม้สุดท้ายเขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด แต่เขาจะไม่สามารถแก้ปมที่เขาผูกขึ้นเอาไว้ เพราะอาจจะมี เอ่อ หนึ่งคน อาจจะไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะ เขาอาจจะบอกว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายเขาจะไม่สามารถแก้ปม กับหนึ่งคนที่จะไม่ยอมเขานะคะ ที่จะไม่ยอมปล่อยเขาไป เขาจะติดแงกอยู่กับปมที่เขาสร้างขึ้นนะ เป็นบทลงโทษของคนคนนี้เลยทีเดียว เขาก็อยากจะขอโทษด้วยนะ เออ อยากจะขอโทษ The Hierophant อยากจะขอโทษ อยากจะเอ่ยปากคำขอโทษด้วยนะคะ สายก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เจอเหตุการณ์โลกใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามเนี่ย สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้เร็วๆวันเนาะ ยังไงก็ตามการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง และขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ